ครับ
ตรงนี้สนุก ค่ะเป็นถ้ำนี้ก็เรียกว่าถ้ำอะไร ถ้าน้ำท่วมมันจะไม่ ถึงนี่นะคะ
เพราะว่าโอสามารถถึงเลยใช่ไหมน้ำท่วมเลยเหรอคะ
ค่ะ
น้ำท่วมนี่เลยเหรอคะถ้าน้ำมา
จับเอวพ่อ
ก็ท่วมนะคะถ้ำบาดาลก็จะไม่สามารถผ่านได้
อืม
ค่ะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นถ้ำบาดาลนะคะ ตรงนี้จะเป็นฟอสซิลปลานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นฟอสซิลปลานะคะ
ใช่ทาสีไหม
ค่ะ เราได้นำสีมาระบายไว้เพื่อให้นักศึกษาและนักท่องเที่ยวเด็ก
อ๋อ
ๆ ที่มาทัศนศึกษานะคะ ได้เรียนรู้กันนะคะ
อืม
อืม
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นฟอสซิลหอยนะคะ เนี่ย นี่เป็นหอยนะคะ
อืม
ส่วนตรงนี้จะเป็นอุ้งมือของครุฑนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ตามจินตนาการนะครับ
นี่ค่ะ อุ้งเท้าครุฑนะคะ
อืม
ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นแร่นะคะ จากธรรมชาตินะคะ ที่
อืม
หยดลงมาจากหินย้อยนะคะ
อืมสวยจ้ะ ครับไปเลยครับ
ค่ะเชิญตรงนี้นะคะ ระวังศีรษะด้านบนด้วยนะคะ ค่ะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นหินกลืนเหรียญนะคะท่านใดมีเหรียญนะคะให้นำเหรียญมาวางนะคะ
หินกลืนเหรียญ
เปรียบเสมือนคำอธิษฐานของท่านจะเป็นจริงนะคะ
อืม
ช่วยในเรื่องโชคลาภหน้าที่การงานนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ กลืนจริงๆนะคะ ปีหนึ่งเขาจะกลืนลงไปนะคะ
ฮะ
เนี่ย
จริงเหรอ
อืมทับถมลงไปอ่ะ
ค่ะ
อ๋อหิ
อืม
นคือเหรียญครับ อ๋อ มันจะ มันจะ อ๋อใช่หินงอกย้อยมันก็จะมาดูดเนาะ
ดูดลงไป
อืมดูดลงไป เป็นความมหัศจรรย์ ของธรรมชาติจริง
ทำไม ค่ะ
คล้ายๆมันจะ
ๆอืม
เป็นแร่ไอ้แคลเซียมมันก็จะมาดูดลงไป
แล้วถ้าเป็นแบงก์อะค่ะ
ไม่ดูดหรอกเดี๋ยวก็เก็บไป
แบงก์ก็ เราไม่ ได้เก็บค่ะ มีหนู
อืม
ถ้า ส่วนมากหนูก็จะเก็บไปหยอดตู้
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เพราะว่า
เห็นไหมคะ
อืม
หนูเขาก็จะเข้าไปทำรังเขา
อืม
<laughs> หนูเอาแพงไปทำรัง โอเคครับ
หนูสร้างเนื้อสร้างตัว
<laughs>
อืม
เอาเสร็จแล้วเชิญด้านนอกเลยนะคะเรา หนทางอีกยาวไกลนะคะ
<laughs> ยาวไกล <laughs> โอเคไปเลยครับ ระวังหัวด้วยนะครับ
ระวังศีรษะด้านบนด้วยนะคะ
ระวัง จับมือ
ค่ะเสร็จแล้วเชิญด้านนี้เลยนะคะ ระวังศีรษะด้วยนะคะ ค่ะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นจิ้งจกหางสามแฉกนะคะ ขอพรในเรื่องสุขภาพนะคะ ท่านใดสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ขอได้นะคะ โดยบอกชื่อนามสกุลและรูปขึ้นนะคะ ทำบุญตามกำลังของท่านได้เลยนะคะ
โอเคครับ อ่ะไป
เดินขึ้นด้านบนเลยนะคะ
ถ้ำค้างคาว
ข้ามค้างคาว
ใกล้ค่ำแล้วแสงเริ่มไม่
มีค้างคาวอยู่เหรอ
มีค่ะ มีจริง
มีจริงไหม
จริงค่ะ
ข้าวอยู่ฝั่งไหน
เขาจะอยู่บนโรงภาพยนตร์ด้านบน
ฮะ
โรงภาพยนตร์
มีโรงหนังด้วย
ไม่ใช่โรงหนังค่ะ เป็นห้องโถงที่นั่งทำสมาธิค่ะ
ตรงไหนห้องไหนหรอ
ค่ะส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นถ้ำค้างคาวนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโรงภาพยนตร์ด้านบนถ้ำได้นะคะ แต่ทางนี้เราจะไม่ให้นักท่องเที่ยวไปนะคะ
อืม อืม
เราจะพานักท่องเที่ยวเดินขึ้นบันไดนะคะ
ค่ะ
อืม
79 ขั้นนะคะ ถ้าจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวหนูพาขึ้นได้นะคะ
อืม
ค่ะโรงภาพยนตร์นะคะ ก็จะบรรจุคนได้100 ถึง 300 คนนะคะ
ฝั่งไหนลูกข้างบนนี่เหรอ
ค่ะอยู่ด้านนอกถ้ำค่ะ จะเป็นบันได
อ๋อเขาไว้ทำอะไรโรงภาพยนตร์
ค่ะส่วนตรงนี้นะคะ อ๋อไว้นั่งทำสมาธิค่ะ นั่งกรรมฐาน ของหลวงพ่อจะมีหลวงพ่อองค์ใหญ่
อืม
แล้วก็มีบ่อน้ำมนต์เป็นองค์ตรงกลางค่ะ
อืม อืม
ค่ะส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นปล่องอากาศนะคะ ที่ทำให้เราหายใจได้นะคะ
อืม
จ้ะ
ค่ะ ส่วนถ้ำด้านหน้านะคะ เราจะไปสู่ถ้ำที่3กันแล้วนะคะ ถ้ำด้านหน้านะคะ จะเป็นถ้ำถ่อมเนื้อถ่อมตนสุดๆนะคะ ย่อได้ย่อนะคะ
ย่อได้ย่อสายย่อ
สายย่อต้องมานะคะ
อืมสายย่อ <laughs> มีมุกอีกนะ <laughs> สายย่อ
อืม
โอ้ย
อะไรคะ
ห้ามเดียวนะคะ
ค่ะ
ระวังนะครับ
นี่คือตัวเบลอเลย
นี่คือนะครับ
กลางว่างนะคะ ระวังศีรษะด้านบนนะคะ มาเลยค่ะมาเลย
เลยได้ยัง
จับมือพ่อ
เลย
จับ
อะไรนะคะ ค่ะเชิญเลยนะคะ เราจะสู่ถ้ำที่3กันนะคะ ค่ะส่วนถ้ำนี้นะคะ จะเป็นถ้ำพระพุทธนะคะ พระด้านบนนะคะ จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ หากท่านใดมีเหรียญนะคะ ให้นำเหรียญมาออกมาโยนนะคะ โดยอธิษฐานก่อนโยนนะคะ เหรียญหนึ่งโยนได้3 ครั้งนะคะ หากโยนไม่ค้างนะคะทำบุญตามวันเกิดของท่านได้เลยนะคะ
อืม
ถ้าค้างก็คือไม่
คำอธิษฐานท่านก็จะเป็นจริง
อ๋อ เจ็บดูไหม
หันหลังโยนนะคะ
หันหลังโยน
โยนทีละองค์นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต่อครั้งนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ3 ครั้ง
ค่ะ
นี่ค่ะ โยนสูงๆค่ะพี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค้างยัง
อันนี้
ค้างแล้ว
ค่ะ ข้างบน
ไปใส่เหรียญมันเกิดไปเลยครับ
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ค้างแล้วค่ะ
โอเคโชคดีแรงดีครับแรงดีไป ต่อครับ บนเพดานถ้ำนะครับ